ดึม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 นี่ขอตัวแสนล้านมันมาแล้วตัวแรก ID FIFA 4 Shop by โอ๊ตบริการรับซื้อขาย ID FIFA Online 4 มีทั้ง M ล้วนทีมพร้อมเล่นของใหม่อัปเดตตลอด ปลอดภัยแน่นอนไม่โกง มีบริการรับดึงนักเตะขายยาก บริการรับ PC แถมยังมีบริการโอน M อีกด้วย เอาละครับยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่องเส้นสนามกับรายการช่วยเหลือฟีฟ่าเองครับครบรอบ4ปีของฟีฟ่านั่นเองครับรายการนี้ก็เป็นรายการช่วยเหลือฟีฟ่าคือ ID คนอื่นฝากเรามาเปิดนั่นเองนะครับกับ ID นี้เลยนะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องต้าด้วยแล้วกันครับน้องต้าคือน้องต้าแลกมาแล้วนะครับตอนนี้มีทั้งหมด940เหรียญด้วยกันนะครับโอ้โหเราคือบอกแล้วว่ากิจกรรมนี้เป็นกิจกรรมที่รู้สึกว่าแจกบวก8ค่อนข้างเยอะเลยนะครับก็คือสำหรับใครที่แลกครบ 1,000 เหรียญเนี่ยเราก็จะได้การ์ดไอคอนบวก10แต่ว่าคนน่าจะไม่นิยมนี่ทีเด็ดมันอยู่ตรงนี้ครับการ์ด MC บวก8ครบ100เนี่ยไอตัวนี้คือทีเด็ดมากๆแน่นอนครับเข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กันด้วยแล้วกันครับสำหรับ 9,400 เนี่ยหวังสัก500,000 ล้านแล้วกันไม่รู้ถึงหรือเปล่านะฮะโอเคก่อนอื่นเราต้องเลือกรางวัลขั้นสูงฝั่งซ้ายก่อน
ฟีฟ่ารักตาย
ฟีฟ่ารักตายโอ้ยขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับน้องดิวมาเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยแล้วกันครับขอบคุณ10 donate ด้วยนะคืออันดับแรกเขาจะให้เลือกก่อน3ใบว่าเราจะเอาใบไหนบ้าง
Okay.
เนี่ยใบบนอยู่ข้างบนนี้การันตีนี่แต่ไม่แน่คนอื่นเนี่ยเขาจะเอาใบแรกนะครับแต่พี่ละ มองต่างกันจากคนอื่นนะพี่ว่าการ์ดใบเนี้ย มีสิทธิ์ได้เชลซีบวก8ไม่แน่ได้รุดกุลิตบวก8ทำไงคราวนี้โอ้โหมันต้องคิดอย่างนี้เวลามันคิดมันต้องคิดอย่างนี้โอเคงั้นเดี๋ยวพี่ขอเอาเป็น ใบนี้แล้วกัน ได้96ด้วยเพราะอย่าลืมว่าเราเอา stat เยอะไว้ก่อนนะครับนี่ ทีเด็ดแน่บวก6ถึงบวก8นะแล้วก็ให้เลือกแถวที่2ว่าเราจะเอาการ์ดไหนถ้าเลือกแถวที่2เนี่ยพี่ว่า เป็น LH บวก8พี่ว่าน่าสนใจแล้วส่วนแถวที่3เนี่ย เราเอาการันตีไปเลยนะครับบวก8แต่ว่าเราเอาเป็นปี เอาแบบเอาชัวร์เลยดีกว่าเพราะว่า20 UCL นี่บางทีมันแบบว่ามันอาจจะแบบได้ไม่ค่อยเยอะมากเท่าไหร่มาก ลุยไปเลยฮะเราเลือกของรางวัลไปก่อนนี่ถ้าเราได้เชลซีนะมึง
วันนี้สะดุ้งต่อไหมครับ
วันนี้สะดุ้งต่อไหมครับขอบคุณมากครับเสียปัน20 donate วันนี้เดี๋ยวว่ากันไฮไลท์แล้วกันครับเสียปันครับมาเดี๋ยวก่อนอื่นนี่คือเราแลกไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วขออนุญาตรับของรางวัลตรงนี้ก่อนฮะนี่ แล้วประเด็นคือรับได้แบบ ปึ้มอ่ะโอเคเรารับเลยนะฮะเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับเราก็กดรูปแบบ2ไปเลยนะครับทีละ10เหรียญคือเราต้องเก็บไอ้ฝั่งซ้ายเนี่ยให้มันครบก่อนตอนนี้คือมา3อันแล้วต้องเก็บให้ครบ6อันนะฮะไปครับ ค่อยไต่ไปทีละนิดละหน่อยฮะมา4แล้วว่ะอีก2ว่ะ ปืบเอ้ยอ้าวครบแล้วนี่ไง เดี๋ยวทุกคนรอดูเลยว่าการ์ดนี้แม่งทีเด็ดแน่เชื่อพี่ คนอื่นเนี่ยเขาอาจจะเลือกอัน1อัน2แต่พี่แม่งเลือกอันนี้เลยเพราะว่าการ์ดเชลซีอย่าลืมว่าการ์ดเชลซีเนี่ยตัวแพงๆค่อนข้างเยอะแล้วบอกเลยว่า limited แน่นอนไม่ค่อยมีคนเปิดได้บวก8นี่ มาเพื่อไม่เป็นการเสียเวลาเราไปต่อที่รูปแบบที่2ครับ มา3เม็ดแล้วครับผมคือพยายามกดทีละ10เนี่ยพี่ว่าในกำลังจะดีโอ้ยเหลืออันเดียวครับ โป๊บโอ้ยัง อันเดียวเพื่อน ยังอีก อันเดียวเพื่อน ยังอีกอ้าวโหนานเลยฮะอย่างนี้ โอ้โหเราลองสลับแบบหนึ่งกันบ้างนะครับ เฮ้ย ได้แล้วครับมาแล้วครับมาแล้ว มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อนมันต้องอย่างนั้นดิ โอเคแล้วต่อไปเราก็เป็นรูปแบบ2กันต่อครับไปครับทีละ10ดีกว่ามันชัวร์กว่านะทีละ10เนี่ย โอ้ได้ที2เม็ดด้วยนะโอเค4เม็ดอีก2เม็ดครับผม โอ้ยังครบรอบ4ปีเพื่อนอุ้ยเราได้นี้การ์ดอู้แสดงว่าการ์ดนี้ออกมาเยอะมากนะการ์ดบวก8คุณผู้ชมดูดินี่ขนาดเป็นปกตินี่อันเดียวครับ เปิบ ยัง แต่ถือว่าค่อนข้างคุ้มเลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วไอ้การ์ดบวก8นี่ออกดูดิออกแทบทุกใบเลยไอ้อันที่2อันเนี้ยที่เมาส์พี่ชี้อยู่เนี่ยแล้วออกแทบทุกใบเลยอ่ะ โอ้เอาอีกอันเดียวเพื่อน โอเคครับผม มีสิทธิ์ทีเด็ดแน่นอนครับไม่ต้องห่วงเลยนะฮะ ไปครับแล้วเราก็กดเลือกรางวัลใหม่ก่อนนี่เมื่อกี้พี่เลือกเป็นนี้พี่ว่าอันเนี้ยมีสิทธิ์ได้ดีอะเพราะว่าพี่ว่าปีเชลซีเนี่ยมันไม่ค่อยมีคนมีแล้วมัน stat overall เริ่มต้นที่96นะครับย้ำว่า96เลย
Okay.
เราก็เลือกอันเดิมครับผมแล้วก็เอาเป็น LH ครับผมแล้วก็ครั้งนี้เนี่ยเราขอเอาเป็นอันนี้ดีกว่า ซึ่งมีโอกาสลุ้นบวก5ถึงบวก8ลุ้น PFA ด้วยเมื่อกี้เราเลือกเป็น21 NG เราเลือกเป็น PFA บ้างครับเราต้องสลับกันมาลุย นะบวก8มาอีกแล้วโอ้โหบวก8ออกโคตรดี บวก8ออกโคตรจะดีโอ้โหแล้วบวก8อีกลุ้น LL ด้วย โอ้ยดีเกิน มันต้องอย่างนั้นดิเพื่อน นี่ไง มาแน่กุลิตมาแน่เชลซีอ่ะ ช่องแรกเลือกเชลซีมาแน่เชลซีอ่ะมาแน่ไม่ต้องไปกลัวเรา เชลซี ถ้ามันเป็นรุ่นกุลิตบวก8บอกเลยว่าตัวเดียวในเซิร์ฟด้วยตอนนี้ไม่มีคนมีกุลิตปีเชลซีบวก8เลยนะครับ ไม่แน่เหมือนกันครับโดบีทีบวก8ต้องออกละไหม โอ้ดิวปากหวานว่ะดิวปากหวานว่ะมันต้องอย่างนั้นดิดิว เปิบ โอ้โหยัง โอ้โห มาละครบพอดีครับตอนนี้เราเหลืออยู่200เหรียญ100เหรียญไปดีเพื่อน โอ้โหแล้วเป็นการ์ด LL โอ้โหสบายแล้วงานนี้ สบายแล้วงานนี้คือการ์ดแต่ละอันที่มันออกก็ถือว่าใช้ได้แบบมากๆเลยนะเดี๋ยวเราต้องดูก่อนว่ามันจะมีแบบว่าส่วนที่เหลือยังไงมั่งเนาะ โอ้โหขาดอันเดียวเพื่อน ให้มันครบเถอะว่ะ ให้มันครบเถอะว่ะ ให้มันครบ เธอวะ ครบ โอ้ย8เหรียญสุดท้ายครับ ตอนเลสเชลซีต้องมาละถ้าได้ตอนเลสเชลซีวันนี้มึงเอ้ยรวยแน่ รวยแน่ เฮ้ยอีกแค่อันเดียวเพื่อนไม่มาเหรอเนี่ย โอ้โหอีกอันเดียวไม่มานี่เราได้ลุ้น FA แล้วนะเนี่ย เดี๋ยวเราอีกสักนิดนึงได้ไหมวะ เอาให้มันหมดเลยแล้วกันมา เดี๋ยวเราไปทีอันนี้ก่อน รูปแบบหนึ่งแล้วกัน รูปแบบหนึ่ง ครบเพื่อน โอ้โหยังอีก โอ้โหยากเลยยากเลย ยากเลยยากเลย โอ้โห อีกแค่ช่องเดียวเราจะได้อยู่แล้ว เฮียคิดยังไงกับนูนเยสสารต่อเบอร์ท่านมหาเทพเอ้ยเก่งอยู่แล้ว เก่งอยู่แล้วเก่งโอเคครับก็เดี๋ยวเราเข้าไปดูว่าในเกมเราจะได้การ์ดอะไรกันบ้างฮะโอเคครับก่อนอื่นเนี่ยเรามาดูเงินกันก่อนว่าเงินเราจะได้เท่าตอนนี้เท่ากับเรามี146นะเราจดไว้ก่อนนะ146ฮะ โอเคคือตอนนี้เราได้มาแสนล้านแล้วความหวังคือเราให้แม่งสัก400,000 ล้านแล้วกัน เอางี้ถ้าไม่ถึง400,000 ล้านนี่คอนเทนต์ช่วยเหลือฟีฟ่ามันต้องมาตลอดถ้าไม่ถึง400,000 ล้านนะอีก300,000 ล้านอ่ะอีก300,000 ล้านถ้าไม่ถึงนี่น้ำจะเทครึ่งขวดเพราะว่าเต็มขวดนี่เก้าอี้มันน่าจะเปียกนะฮะ ถ้า อีก300,000 ล้านเนี่ยคือเงินไม่นับละคือถ้าเปิดการ์ดแล้วไม่ถึง300,000 ล้านเนี่ยเอาน้ำเนี้ยลาดที่หัวอย่างนี้นี่เดี๋ยวรู้เรื่องแน่เดี๋ยวรู้เรื่องแน่ ถ้าไม่ถึง300,000 ล้านมาเดี๋ยวเรามาเริ่มทีละใบก่อนแล้วกันนะครับไปที่แรก400,000 ล้านใช่ไหมเงินเราได้มา100,000 ล้านแล้วก็เหลือการ์ดแล้วแหละมันต้องได้แน่ เฮ้ยเบอร์วะเบอร์เยอะซามูเอลเอโต้โอเค ก็ไม่เลวร้ายเอาไอคอนก่อนไล่เกลือเขาเรียกว่าการไล่เกลือนี่ไล่เกลือไล่เกลือ ดีครับพี่สวัสดีทุกคนเลยนะครับสวัสดีครับผมไล่เกลือไล่เกลือหน่อย มาอิตาลีแบ็คขวาผมซัมมอต้าครับ 2,000 ล้านนะครับแล้วก็เป็นวิกเตอร์บาย่าฮะ270 ล้านโอ้น้อยไปโอเคนี่เราเปิดไปการนี้ก่อนนะทีละใบ93 overall เริ่มต้นนะฮะ หมาละ LH ต้องบวก8นะผม LH 100% อยู่แล้วบวก8เป็นโซคาเตสนะผม บวกฮะ บวก5เอ้ยมันใช่เหรอเพื่อน มันใช่เหรอเพื่อน อีกสักใบดีมึงจะมาร้อยโอ้โหจะมา stat 99บวก5ฮัลโหลโอ้โหมึงเดินด้วย โหวิทเมอร์เอาละกูเห็นแววเจ๊งมาแล้วถ้าไม่ถึง300,000 ล้านนี่คือลาดเลยนะฮะคือลาดเลยนะครับเพราะว่าถ้าการที่แบบมันไม่ลุ้นการตีมันน่าจะได้ลุ้นมากกว่าครับมา20 NG กับ21 NG ฮะ ไปครับ ทีเด็ดแน่นอนครับ21 NG มาเพื่อน ปีใหม่หน่อยฮัลโหล14โอ้โหโอ้โหเห็นประเทศกูก็ไม่น่ารวยแล้วนะฮะ ไม่น่ารวยแล้วโอ้โหตัวนี้อยู่ล่างๆเลยเหมือนกันเนอร์ โอ้โหอยู่ข้างล่างๆเลยนะไอหมอนี่ อีกสักใบ21 NG มาเพื่อนไม่เอา20นะ21 21 21เบอร์11ครับผม ฮอลแลนด์ ริมเส้นฝั่งซ้ายชักโปโอ้โหมึงต้องเจอกูชักปักเลยก่อนโอ้โห อะไรครับเนี่ย มาแล้วก็ถือว่าได้ของดีลั่นยางมาไม่ทันนี่ไงลั่นลั่นลั่นทีเด็ดเลยต้าทีเด็ดเลย55ใบเรามา5ใบก่อนไปครับ มีสิทธิ์ลุ้นบวก3ถึงบวก8ไม่แน่ไม่แน่ แล้วโอ้โหโอ้โหมิโนเล่ตรงเป็นตุง บวก8โชว์เข้าไปก่อนไอ้หนูบวก7 โหซิมมงตรงเป็นตุง นี่แบบมันตามมาหลอกหลอนเราเลยนะซิมมงมิโนเล่เนี่ยโอ้โหเดินด้วยเดโก้โอ้โหตักบริบูรณ์ บวก8โชว์เข้าไป ตัวแรกทักทายก่อน อุ๊บ ลาอูกาเซียยังบวก8ยังบวก8ดึงอองลีจัดไปจัดไปอองลีมันต้องอย่างงั้นอองลีอ่ะ จัดไปหน่อยดีเพื่อน โอ้โหวิทยาออกบ่อยมากเลยนะเนี่ย ไม่ใช่ โอ้โหแดนนี่โรสโอ้แต่เอ้ยถือว่า rate ออกดีนะถือว่า rate บวก8ออกค่อนข้างดีนะบวก8เนี่ยแต่ว่าแบบขอแบบเปี้ยงๆนี่ BTB เนี่ย โอ้โห E1 ยังดีครับ E1 โอ้โหประเทศแบ็คขวา รู้เหลืองวิทเมอร์10ใบทักทายไปก่อนดี55ใบมึงจะเยอะไปไหนเพื่อนมึงจะเยอะไปไหน ทักทายก่อนมาแล้ว BTB นี่ อังกฤษ บวก8โอ้โหจอมต้น บวก7โอ้โหถ้าบวก8นี่สุลต่านแล้วนะฮะ บวก8นี่กูสุลต่านนี่เป็นวางยาหมาด้วยแล้วก็เป็นโอโคชานะฮะ โอ้โหจอสโตน ถ้าบวก8มาเมื่อกี้นี่คือสุลต่านเลยนะฮะ อุ้ย ไม่เป็นไรฮะ10ใบอีกสักทีนี้ล่ะเพื่อนมันคือจะเยอะแท้ล่ะ บัวน้องงามมันBTB สวยเบอร์17โปรตุเกสบวก8โอ้โหนานี่บวก6ไอ้บ้าเอ้ย ถ้าบวก8นี่ เกือบมาแล้วไหมล่ะ อย่าเพิ่งซื้อมาอ๋อเพิ่งซื้อจอสโตนมาโอ้เป็นจอจี้ฮาจี้อู้ได้ฮาจี้ได้มิโนเล่โอ้โหตัวขายนอกเลยนะเนี่ยตัวขายนอกได้เลยนะเนี่ยต้า มาครับ BTB มันมาดีละขอแบบบวก8หน่อยดี BTB มา
Okay.
เฮ้ย MC เอ้ยเบอร์8เกต้าโอ้โหเกต้าไอ้บ้าเอ้ย โอ้โหคือรู้เลยนะใส่เบอร์8แล้วดำๆมามีตัวเดียวที่ MC มันต้องมานะฮะโอเคโอ้ โหบวก7มึงก็มาให้กูอีก เอาละเว้ย20ชิ้นสุดท้าย จำ มา21เบอร์โอ้โหเบอร์12นี้ได้ลุ้นไหมเนี่ยสเปนละเอาเพื่อนกองหลัง โอ้โหอี ลิกาเซีย โอ้โห my friend my friend มา10ใบสุดท้าย BTB มาเพื่อน มีแววลาดน้ำแล้วกู300,000 ล้านมันต้องได้ดิวะเพื่อนมันต้องได้ดิเฮ้ย โอ้โห VTR อีกแล้วอุ้ย VTR ออกบ่อยเกิน โอลาอูอาเบียเหรอโอคาเซเลสโอ้โห โอ้ตายแล้ว โอ้โหเป็นดอนเย็นมาเล่นด้วย แต่ว่าการ์ดทีเด็ดเรายังอยู่เพื่อที่เราจะไม่ต้องเอาน้ำราดหัวถ้าไม่ถึง300,000 ล้าน ไปครับ R9 มา ronaldo เบอร์9โอ้โหเบอร์21โอ้โหอันเดเปโล โอ้โห110มึงก็110เลย โอ้โหเอาแล้วแววกูมาแล้ว ผมแย่แล้วนะผมแย่แล้วนะ90ลุ้นบวก3ถึงบวก8นี่ฉลองฟีฟ่าครบรอบ4ปีนะเพื่อน
Okay.
โอ้โหครบรอบ4ปีกวาดาโดบวก4ขอบใจมาก โอ้ จะบ้าตายนะฮะ โอเคต่อไปเรามีการ์ดแบบว่า LH ด้วยแต่ว่าเอาไว้ก่อนแล้วกันมาขอลุ้นปีนี้ก่อน ขอเป็นตอเลส EBS บวก8มา ตอเลสมาดูเรื่องแน่ ป่าละ EBS มาเบอร์4กองหลังแล้วเอาโอ้โหประเทศนี้ เห็นกูก็ไม่รวยแล้ว อินเทเลเกอร์โอ้โหตาย ไม่มีแววที่จะแบบว่าปิ้งปิ้งปิ้งป้างเลยนะ112ด้วย แต่ว่าเรายังเก็บการ์ดเชลซีไว้อยู่เพราะเราคิดว่ายังไงก็มาแน่จัดไปฮะ จุกรูจุกรูหมาละ LH บอก8แน่นอน LH บอก8แน่นอน บวก8แน่นอน บวก7โอ้โหเบียร์6ไอสัตว์6ก็เช็ดเดเฮีย โอ้ได้ใครตัวหนึ่งเนี่ยโอ้โหคริสเตียนเตโลอดีตเด็กเก่าบาร์เซโลนานะฮะ ตายแล้วงานนี้แววมันจะแบบ นี่เราเก็บตัวทีเด็ดไปข้างล่างเพราะอย่าลืมว่าการ์ดพวกนี้มันชอบออกใบล่างๆใช่ไหม มึงเจอกูดักแน่เอาใบล่างๆสุดเนี่ยสลาตันมาเพื่อน สลาตันมาโชว์เข้าไปไอ้น้อง โอ้โหเบอร์17ไปเฮ้ยฝรั่งเศสชิลูปิเหรอ โอ้ชิลู60,000 ล้านนะ ก็เห็นไหมมันก็ยังอยู่ล่างๆนะเนี่ย ชิลูนี่อยู่ล่างๆนะครับเนี่ยเพราะเมื่อกี้เราเอาใส่ stat 100อยู่ข้างล่างเห็นไหมแม่งออกข้างล่างดีนะเนี่ยดีนะเป็นคนฉลาดนี่โอเคยังได้ชิลูว่าวันดีคิมด้วยฮะมาดูใบสุดท้ายนี่เราเอา ronaldo ไว้ใบสุดท้ายเลยเพราะอย่าลืมว่ามันชอบออกใบบนๆให้เราเอ้ยมันชอบออกใบล่างๆกูเอา ronaldo ไว้ล่างสุดเลยนี่ มึงเจอ step แน่กูเอาของดีไว้ล่างสุด ronaldo R9 มาละ ยูเซบิโอปะเนี่ยฝรั่งเศสโอเดซายี่ มันต้องอย่างนั้น มันเจอสูตรไงบอกแล้วว่าเอาตัวของดีไว้ข้างล่าง อีกใบของดีอยู่ข้างล่าง ronaldo มาแล้วเว้ยโอ้โหเบอร์21ใครวะ สเปนโอ้ดาวิดซิวาเหรอ ดาวิดซิวาโอ้โหดาวิดซิวานี่อยู่บนๆหรือเปล่าวะเนี่ย เฮ้ยแต่ไม่ใช่นะก็อยู่ประมาณช่วงล่างๆนะ สูงไม่แย่ไม่แย่มีลุ้นปี FA ปี LL ซึ่งปีนี้เนี่ยไม่มีปีไหนที่ไม่ดีเลยดีทุกปีด้วย ไปครับใบแรกขอ FA สลาตัน LL บวก8ก็ได้มาหรือ FA ก็ได้มา มาแล้วครับปีแคป เบอร์10อุ้ยโซเลสเหรอโซเลสบวก8 8อู้ฮะ โอ้โหมึงโอ้โหตัวมาดีมึงให้กูบวก3 โอ้โห ไอ้เหี้ยโอ้โซเลสมานี่คือกูดีใจแล้ว กูเมื่อกี้คือดีใจแล้ว โอ้โห อะไรครับเนี่ยโอ้โห คือถ้าบวก8มานี่คือแบบโอ้โหรวยเลยอะโอ้โถเอ้ย วิ่งมาแล้ว EBS เบอร์10ขาวๆอย่างนี้ เฮ้ย โอ้แซมโวกโอ้โหแซมโวกบวก8มึงยังไม่แพงเลยเพื่อน โอ้ แซมโวกบวก8มึงยังไม่แพงเลยเพื่อนเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด subscribe ให้กันด้วยนะทุกคนครับ รายการช่วยเหลือฟีฟ่านะถ้าไม่ถึง300,000 ล้านนี่นะน้ำเราจะเทเลยครึ่งขวดนะฮะเพราะถ้าเทเต็มขวดนี้เราน่าจะเป็นสังคังนะฮะโอออก93บวก5ถึงบวก8เราไม่มีปีไหนที่ไม่ดีเลยดีทุกปี ไปก่อนเลยฮะ FA มาบวก8มา FA มา เฮ้ยกองล็อกเบียร์เฮ้ย บวก8อู้กองล็อก เฮ้ยมันต้องเป็น PLL นี่หว่าไอ้ที่มัน800,000 ล้านน่ะมันต้อง PLL เหมือนเมื่อวานวันก่อนที่เราเปิดได้น่ะไอ้กองล็อกเบียร์ LL บวก8โอ้โห โอ้ถ้ามันมา PLL นะมึงกูรวยแล้ว ถ้ามา LL นี่กูรวยแล้ว800,000 ล้านแล้วเนี่ย 8,000 กับ 800,000 มันช่างแบบว่ามีเส้นบางๆกั้นอยู่นะฮะ ไปก่อน กองน็อกเบียร์ไอ้บ้าอุ้ย มาแล้วครับประตูครับผมอะไรโอล่าหรือเปล่าเนี่ยเอ้ยวิกเตอร์บาย่าบวก8เฮ้ยแต่ว่าการนี้ได้บวก8 2ใบเลยแล้วเนี่ย ถือว่าใช้ได้นะใช้ได้ใช้ได้ มันต้องอย่างนั้นดิวะสวัสดีทุกคนด้วยนะสวัสดีครับสวัสดีครับเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยแล้วกันเนาะใบนี้ก่อน บวก3ถึงบวก8เมื่อกี้มึงมาละ21 UCL มึงมาแล้วกองรับเบียร์มึงเอาแบบนี้มานี่สีม่วงๆเนี่ย มึงมาม่วงๆมึงมาม่วงๆเพื่อน8แสนล้านโชว์เข้าไป โอ้แล้วเป็นยูเวนตุสครับผมเบอร์20นะอิตาลีครับ กลางรุก โอ้ โอ้ยมึงก็ไม่มาแบบบวกปงบวก8ให้กูเนาะกองล็อกเบียร์ LL มาเพื่อนเอา8แสนล้านหน่อยมา อู้เดิน อุ้ย เดินเหรอ อู้โรทาเตลลี่ไอ้บ้าโอ้โห ดีนะที่เราเปิดได้ของดีมาก่อนไม่งั้นเราแย่แน่ มาฮะอีกสักใบดิ อีกสักใบดิเฮ้ยค้างๆอย่างนี้ มาละ โอ้โหค้างๆแบบนี้ไอ้เวน
ค้างๆอย่างนี้ มาละ
เบอร์โทนี่มึงเดินด้วย โอ้โห มาอีกแล้วเบอร์11นะฝรั่งเศสนะ ลูคัส โอ้โห โทมัสเลอมา โอ้โหตายแล้วบวก8มาที่การ์ดไปเนี่ย ฉลองฟีฟ่าเพื่อน เบอร์เอ้ย อังกฤษอเล็กเตเลเอ้ยไม่ใช่ซานโชเฮ้ยโอ้ไม่ ไม่ต้องลุ้นอะไรนะไม่ต้องลุ้นหรอกไม่ต้องลุ้นหรอก โอ้โห ได้อะไรคุ้มๆยังได้แล้วได้แล้วโปเต้นี่แหละโชว์โปเต้ไปใบเนี้ย ตอนนี้แหละโชว์เข้าไปว่ามันจะเป็นปี22 HR บวก8โชว์เข้าไปดิโมเลนเตสบวก8มา21เบอร์10เอาอิตาลีละเอากองกลางโปะ บาเลล่านี่ แสนล้านโชว์เข้าไปดิบาเลล่ามันต้องอย่างนั้นไอ้น้อง กรู ดึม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 นี่
Okay.
ขอตัวแสนล้านมันมาแล้วตัวแรกตามมึงมาบาเลล่าตามกันมาตามกันมาบาเลล่า เบอร์9สวยตอเลสปะเนี่ยอู้ไม่ใช่โอ้โหอันนั้นไอชื่อยาวๆอ่ะบวก6โอ้โห เมื่อกี้นี่คืออย่างเทพเลยนะฮะ อดเห็นคนเปียกโอ้โหเป็นไงแสนล้านมาแล้วมันไม่น่าจะแบบไม่อยากจะเทน้ำจังเลยอะครับเนี่ยอยากจะเทราดหน้าจังเลยอะครับ โอ้โห ตอนนี้แหละนี่คือการที่ทีเด็ดที่สุดใครที่ไม่เคยเห็นรุดกุลิตปีเชลซีบวก8แนะนำว่าหยิบโทรศัพท์ขึ้นมาแล้วเตรียมถ่ายรูปที่หน้าจอไว้แล้วทุกคนจะได้เห็นรุดกุลิตเชลซีบวก8มา รุดกุลิตเชลซีบวก8จังหวะนี้ มาโอ้โห 21ไอ้บ้า เบอร์4เยอรมัน กองหลัง บวก7กินเธอ โอ้โหบวก8มึงไม่แพงเลยเพื่อน โอ้โห เฮ้ยกุลิตนะเพื่อนกุลิตเนี่ย กูเอาเชลซีมาเพื่อมึงเลยนะเนี่ย ลากก่อนลาก มาฮะลุดกุลิตบวก8มาเพื่อน กรู โอ้โห21ประตู โอ้โหลุยพาริซิโอ บวก8มัน ก็ยังดียังดียังดี โอ้ถ้าไม่ได้บาเลล่ามาช่วยชีวิตนี่กูว่ากูน่าจะเปียกแน่ กูว่ากูน่าจะเปียกแน่ถ้าไม่ได้บาเลล่ามาเนี่ย มาฮะ ขอแบบว่าอองลีมา อองลีมาเนี่ยใบนี้เนี่ยอองลีแต่ว่าน่าจะไม่มี stat แบบว่านั้นละมีแต่ stat 100ละถือว่าสบายแน่ เทียรี่อองลี อองลี ไป มาแล้วฮะเบอร์7เฮ้ยโปรตุเกสโอ้ยควาเลสมาโอ้โห โอ้โหกูกะรวยแล้วโอ้โหควาเลสมาโอ้เบอร์7โปรตุเกสมากูเฮแล้วเมื่อกี้ โอ้โหเบอร์7โปรตุเกสมากูนี่รอลั่นแล้วโอ้ถ้า ronaldo มานะมึงเมื่อกี้คือรู้เรื่องแน่ โอ้โหมันไม่มาเว้ยเฮ้ยพี่ดูรองเท้าก็รู้ก็กูไม่รู้ไงมันต้องดูรองเท้าหรือเปล่าล่ะเฮ้ยเอ้ยมาถึงมะเนี่ย300,000 ล้านมันถึงมะเนี่ย ทำเป็นเล่นนะเนี่ยทำเป็นเล่นนะฮะ นี่ฮะ เราได้มาทั้งหมด 434,000 ล้านฮะ โอ้โหถ้าบาเลล่าไม่มาช่วยชีวิตพี่นี่แม่งแย่เลยนะเนี่ย โอ้โหแล้วไอ้ควาเลสมานี่ ถ้ามึงมาเป็น ronaldo MC นี่คือรวยแล้ว แม่งคือรวยแล้ว เอ้ยก็อยากราดน้ำบนหัวจังเลยอะครับโอ้โหเสียดายไม่ได้ราดน้ำเลยอะเป็นไงเสียใจกันรัวๆดิโอ้แต่ว่าเอาจริงคือถ้าเราบวกตัวข้างล่างล่างด้วยนี่เราน่าจะได้ประมาณ500,000 กว่าล้านนะ ต้าเติมเท่าไหร่ 9,000 9,000 เติมไป 9,000 นะครับ 9,000 น่าจะได้ประมาณ500,000 ล้านนะถ้าเราแบบว่าเอาไอ้บวกตัวล่างๆด้วยนะเพราะว่าเมื่อกี้บวกถึงแค่นานี่นะถ้าบวกข้างล่างก็น่าจะประมาณ500,000 กว่าล้านนะแล้วบวก8ถือว่าได้เยอะมากๆครับเนี่ย น่าจะประมาณ500,000 ล้านนะครับก็ยินดีกับน้องต้าด้วยแล้วกันครับ เดี๋ยวเราไปไอดีต่อไปกันเลยนะผู้ชมไงก็ถ้าใครชื่นชอบไอรายการนี้นะฮะช่วยเหลือฟีฟ่านะมันก็ฝากกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยแล้วกันไว้พบใหม่โอกาสหน้าสวัสดีครับ